แล้วก็วันนี้พี่จะขออนุญาตอัดคลิปด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องส่งอาจารย์ โอเคเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็
ส่วนพี่ชื่อพี่ข้าวนะคะ
พี่ชื่อพี่อุ้ยนะคะ ข้างหลัง
ชื่อน้ำนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการผสมวงดนตรี หลักๆ วันนี้ก็จะมี3วงเนาะ มีวงมโหรี วงดุริยางค์แล้วก็วงโยธวาทิต วงมโหรีนี่มีใครเคยได้ยินไหม ถ้าดูจากชื่อมันแล้วนี่ คิดว่ามันน่าจะเป็นเครื่องดนตรีแบบไหน
สี่
อ่าถูก มโหรีมันก็จะเป็นเครื่องดนตรีไทยเนาะ แล้วก็อย่างโรงเรียนเราเนี่ย วงที่พาเราร้องเพลงชาติในทุกๆเช้าเนี่ย ลองเดาๆมาสิว่ามันคือวงอะไร
วงดุริยางค์
มันจะมีอยู่สองวงนี้เนาะที่สับสน พี่ก็จะมีคลิปตัวอย่างวงมโหรีมาให้ดูสักนิดนึงนะ ตัวอย่างวงดุริยางค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวงโยเนาะวงโยธวาทิต อันนี้ก็เป็นวงโยธวาทิตเนาะเพราะจะเห็นความต่างเรียงว่ามันต่างกับวงดุริยางค์ยังไง ยืนเล่นกับนั่งเล่น
ใช่ค่ะ
แล้วตอบได้ยังว่าวงโรงเรียนเราเนี่ยคือวงโยหรือวงดุริยางค์
วงโย
ใช่ก็ อาจจะเห็นความแตกต่างกันมาแล้วบ้างแต่ว่าวันนี้พี่ก็จะ ให้พี่เข้ามาอธิบายว่า จริงๆแล้วมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็แต่ละวงนี้มีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง นิยมเล่นเล่นที่ไหนแล้วก็ นิยมเล่นเพลงแบบไหนบ้างนะคะเชิญพี่เข้า
วันนี้ของเราการผสมวงปกติมันจะต้องมีการผสมวงในของสาระ ดนตรีไทยแล้วก็เป็นดนตรีสากลนะคะแต่ว่าวันนี้พี่รวมมายกตัวอย่างมาแค่3วงเนาะทีนี้วงดนตรีไทยเนี่ย เวลาเขาจะผสมวงก็คือมันเป็นการนำเครื่องดนตรีประเภทต่างๆเนี่ยมาบรรเลงร่วมกันเพื่อบรรเลงเนื้อเพลงทำนองให้มันออกมาตามรูปแบบของการดำเนินเสียงเนาะมันจะพิจารณาจากเครื่องดนตรีที่มีเส้นเสียงกลมกลืนที่มันเข้ากันได้ดีอะฟังแล้วมันแบบไพเราะมันมีความสมดุลของเสียง ที่เขาจะพิจารณาแบบนี้ส่วนดนตรีสากล มันจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เพื่อสนองความต้องการของผู้ประพันธ์เนาะหรือว่าผู้เขียนเพลงนั่นเอง การผสมวงดนตรีสากลมันมีหลักแล้วก็มีวิธีการเรียบเรียงเสียงประสานสำหรับวงดนตรีประเภทต่างๆอย่างเช่น เราเคยเห็นเขาร้องเสียงประสานกันไหม ในโรงเรียนอย่างนี้ก็มีเนาะหรือว่าเป็นวงซิมโฟนีที่เขาครูเสนีเอาไปเล่นหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นก็เรียกว่าเป็นการผสมวงดนตรีในของสาระของสากลทีนี้เรื่องแรก วงมโหรี วงมโหรีเนี่ยมันเป็นการผสมผสานดนตรีทุกประเภท จริงๆมันเรียกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรียกว่ามหาดุริยางค์ได้ ในของส่วนดนตรีไทยเนาะก็คือเขาจะมีทั้งดีดสีตีเป่าครบหมดเลยเป็นวงใหญ่ วันนี้พี่จะมีวงแยกย่อยออกมาเป็นวงมโหรีขนาดเล็กหรือว่าวงมโหรีเครื่องเดี่ยววงมโหรีเครื่องคู่แล้วก็วงมโหรีเครื่องใหญ่ ก่อนที่จะมีพวกนี้เนี่ย มันจะมีวงมโหรีโบราณ แต่มันไม่น่าโบราณมากมั้งเขาพัฒนามาจากรัชกาลที่5เออ คือ อันเนี้ยสามอันเนี้ยก็คือที่ใช้ในปัจจุบันนี้อยู่ ส่วนอันเก่าโบราณมันจะมีเครื่องน้อยชิ้นมันจะมีเครื่องแค่4ชิ้น6ชิ้นหรือ8ชิ้นในยุคนั้น อ่า ก็ไปได้ ปรับให้หน่อย นั่ง ทีนี้มาดู เครื่องดนตรีเนาะใน มโหรีเครื่องเดี่ยวก่อน เครื่องเดี่ยวเราสังเกตไหมว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีอย่างละเครื่อง เขาก็เลยเรียกว่าเครื่องเดี่ยว มันก็จะมีซอด้วงระนาดเอกซอสามสายจะเข้ซออู้ฆ้องกลางฆ้องกลางเนี่ย เขา พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมในนี้เขาเขียนฆ้องกลางแต่ว่ามันก็เรียกฆ้องวงใหญ่ได้หรือว่าฆ้องมโหรีก็ได้ มีฉาบเล็กฉิ่งขลุ่ยเพียงออโทนลมนา เนาะทีนี้ต่อมา เป็น มโหรีเครื่องคู่ มโหรีเครื่องคู่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างละหนึ่งชิ้น ของเรามีฆ้องวงใหญ่แล้วเนาะฆ้องกลาง มันก็เพิ่มฆ้องวงเล็กเข้ามา มีระนาดเอกแล้วเขาก็เพิ่มระนาดทุ้มเข้ามา เครื่องดนตรีมันก็จะเยอะขึ้น ส่วนพวกซอพวกจะเข้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่มเข้ามา เครื่องหนึ่งให้มันเป็นคู่กัน แล้วก็จะมีเพิ่มซอตัวนี้มา ซอสายสามหลีบ ประมาณนี้ ต่อมาเป็นวงมโหรีเครื่องใหญ่ ก็จะมีเครื่องดนตรีเยอะ เยอะกว่าเดิม เพราะว่ามันพัฒนามาจากเครื่องคู่เนาะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาที่ไม่มีเลยก่อนหน้านี้ก็คือระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็กเราเคยได้ยินไหม มันไม่ค่อยชินหู <laughs> มันไม่ค่อยชินหูเนาะ ส่วนมากเราก็จะเห็นแต่ระนาดเอกระนาดทุ้มธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วก็ มีประมาณนี้แหละ เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีเพิ่มขลุ่ยหนีบ แปลกชื่อแปลกๆพี่ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ขลุ่ยหนีบมีเท่านี้เนาะประมาณนี้ค่ะ วงมโหรี ทีนี้วงโยธวาทิต มันเป็นวงที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าเป็นหลัก มันก็จะมี สามประเภทเป็นหลักเนาะ จะมีเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าทองเหลือง แล้วก็จะเป็นพวกเครื่อง percussion หรือว่าเป็นพวกเครื่องกระทบ เครื่องตีอย่างแบบ กลองอย่างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตัวนี้ ก็จะเป็นเครื่องอย่าง พวกนี้มันก็จะมีแซกโซโฟน มีฟลุตที่เราเห็นบ่อยๆเนาะ ตัวนั้นก็น่าจะเคยเห็นทรัมเป็ตอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเคยเห็นอยู่เนี่ย อย่างตัวข้างหลังตัวใหญ่ๆตัวนั้นก็คือทูบา แล้วก็เป็นพวกเครื่องเปอร์มี snare มี bass drum เข้ามา ทีนี้วงดุริยางค์ วงดุริยางค์เนี่ยเป็นวงดนตรีที่มีขนาดใหญ่ที่นั่งเล่น มันไม่เหมือนกันเนาะกับวงโย ปกติเราจะแบบวงดุริยางค์ก็เหมือนวงโยอะไรอย่างเงี้ยในภาพจำไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าแต่ในภาพจำพี่ตอนที่พี่เป็นเราอะเป็น อายุประมาณเท่าเราอะ พี่ก็จำว่าอ้าววงโยกับวงดุริยางค์มันไม่เหมือนกันหรอแต่อ๋อวงดุริยางค์อะเขาใช้เรียกวงที่มีเครื่องดนตรีที่มันครบทุกแขนง เครื่องสายเครื่องเป่าเครื่องกระทบมีหมดบางทีก็มี เครื่องลิ่มนิ้วก็คือเปียโน นี่ ประมาณนี้ อันนี้คือภาพนี้คือการจัดผังวงเวลาเราเล่นดูสังเกตดูว่าใช้จำนวนคนเยอะเนาะ เขาก็จะจัดเครื่องสายอย่างเช่น ไวโอลิน วิโอลาเชลโลดับเบิลเบสเขาก็จะจัดไว้อยู่ข้างหน้าเพราะว่าเสียงมันจะเบาที่สุดเขาก็เลยจัดไว้อยู่ข้างหน้า ข้างหลังถัดไปก็จะเป็นพวกเครื่องเป่าแบบเครื่องเป่าลมไม้ ก็เป็นพวกฟลูตพวก แซกหรือคลาริเนตหรืออะไรแบบนี้ ข้างหลังข้างหลังพวกนี้ไปอีกมันก็จะเป็นพวกเครื่องบาสหรือว่าเครื่องเป่าทองเหลืองนั่นเอง ข้างหลังนั้นไปอีกมันก็จะเป็นพวกเครื่องกระทบละเพราะว่าเครื่องกระทบก็จะมีเสียงย่านเสียงที่มันดังมากๆเนาะ แต่บางทีเนี่ยวงดุริยางค์เขาอาจจะไม่ได้มีเครื่องนี้เขาก็เนี่ยอย่างในภาพเนี้ยมันก็เป็นเปียโนขึ้นมาด้วยหรือว่าเราเคยเห็นฮาร์ปไหมเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าฮาร์ป มันจะเหมือนอยู่ในนิยายเนาะที่เขาเล่นเครื่องใหญ่ๆหมุน ไม่รู้เหมือนกันนางฟ้าเขาเล่นกันอะเออ วงดุริยางค์เขาสามารถแบ่งตามขนาดของผู้บรรเลงได้เป็น3ขนาดก็คือวงขนาดเล็กก็ใช้ประมาณ 40-60 คนวงขนาดกลางใช้ประมาณ 60-80 คนขนาดใหญ่ก็ 80-100 คนได้เลย แต่ว่าจริงๆวงดุริยางค์มันก็จะมี อีกแยกย่อยไปอีกนะสมมุติเราเล่นแบบ 20-25 คนอาจจะไม่ถึง 40 คนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบวง symphonic band แบบว่ามินิอะไรอย่างเงี้ยเออคนน้อยๆแต่ก็จัดอยู่ในประเภทดุริยางค์เหมือนกัน ทีนี้ ที่พี่พูดมา3วงเนาะพวกเราอ่ะเคยแบบเห็นรู้จักวงดนตรีวงอื่นไหมประเภทอื่นอ่ะ มีไหม อ่ะตอบพี่ได้เลยตอบพี่ได้เลย ไม่วงอ่ะพี่จะยกตัวอย่างอย่างเช่นวงสตริงโรงเรียนเนี้ยอันเนี้ยก็คือวงเขาก็เรียกว่าวงสตริง สตริง combo เออก็คือมีเครื่องแบบเหมือนเราฟังเพลงทั่วไปนั่นก็คือ string combo อาจจะมีเครื่องเป่าเสริมเข้ามาอย่างนี้ได้ หรือถ้าเราเห็นวงสตริงที่มีพิณดีดด้วย ทั้งๆที่มันเป็นสากลแต่เราเห็นพิณ มันก็คือ วงดนตรีที่สตริงแต่ว่าเขาจะใช้คำว่า ดนตรีร่วมสมัยเข้ามาด้วยเออ พวกเราลอง ดูคลิปนี้แล้วก็สังเกตนะ สังเกตดูจะถามว่ามันเป็นวง เราสังเกตดูว่ามันมีเครื่องดนตรีประเภทอะไรบ้าง มันภาพ HD ป่ะ ชัด ชัดจัดอะ
เครื่องเป่า
เออมีเครื่องเป่ามีอะไรอีก เครื่องสายอยู่ไหน เครื่องสายมีไหมในนี้ ไม่มี ข้างหลังเป็นอะไร เครื่องตี ใช่ ก็เรียกเครื่องตีได้แต่ว่าส่วนมากถ้าเขาจะเรียกเขาก็จะเรียกแบบว่า เป็นเครื่องกระทบหรือว่าเครื่อง percussion แล้วก็มีอันนี้คือใคร ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่า conductor ถ้าภาษาไทยเขาก็เรียกว่าผู้อำนวยเพลงเขามีไว้เพื่อเขาไม่ได้แบบมาเล่นเต้นรำนะจริงๆแล้วอ่ะเขามีไว้เพื่อให้จังหวะให้สัญญาณนักดนตรี เพราะว่าเวลาเราเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีจังหวะเนาะมันจะต้องมีจังหวะดำเนินเพลงไปเรื่อยๆใช่ไหม ทีนี้เขามีไว้เพื่อส่งสัญญาณนักดนตรีอย่างเช่นเราเล่นไปถึงท่อนนี้ท่อนนี้เราจะเบาหรือเราจะดังก็ขึ้นอยู่กับเขาเขาจะให้คิวเรา ประมาณนี้ทีนี้วงเนี้ยที่เล่นอยู่เนี่ยคือวงอะไรชื่ออะไรที่พี่สอนไปเมื่อกี้ <laughs> ใช่หรอ ตอบดังๆเลย
ดุริยางค์
ย่างเนาะ ถูกต้องแต่แค่ไม่มีเครื่องสาย แต่มันจะมีอีกวงประเภทหนึ่งดุริยางค์เหมือนกัน ถ้าเป็นเครื่องสายเยอะ แล้วเครื่องเป่าเนาะเครื่องเป่าเนี่ยมันน้อยเขาก็จะเรียกว่าวงสตริง symphonic string ได้เหมือนกันก็จัดอยู่ในประเภทดุริยางค์เหมือนกัน ทีนี้พอเราพอเข้าใจแล้วเนาะพวกเรื่องผสมวงในสามวงนี้ที่จะมีใบงานมาให้ทำส่งภายในชั่วโมงไม่ยากไม่ได้เยอะ มันจะอย่าลืมนะมันอย่าลืมดูนะมันจะมีหน้าหลังเนาะ มันจะมีตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองทำให้เด้อ ของเรามันเป็นหน้าหลังมันเป็นสองแผ่น เขียนเครื่องดนตรีที่กำหนดไว้ในนี้ก็พอนะในช่องสี่เหลี่ยมอะเอาแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องไป search Google หามาใส่เพิ่มเด้อ เอาแค่ในที่กำหนดแล้วเอามาใส่ในช่องเอามาใส่ให้มันตรงวงดนตรีเด้อ อ่ะทีนี้ เสร็จแล้วเนาะคนทำก็ทำไปทีนี้ เราพี่อยากถามนะว่า เรา ในสามวงเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง จากที่ฟังพี่มาแบบเราสรุปสั้นๆแบบมันแตกต่างกันยังไง มีใครรู้ไหม ก็ได้ ตอบดังๆเลยไม่เป็นไร เมื่อกี้เราว่าอะไรนะ คนละแบบค่ะบรรเลงเพลงคนละแบบ
เอางี้ทุกคน
ใช่ถูกต้องอันนี้ก็เป็นคำตอบ ตอบอะไรมาไม่มีอะไรผิดหรอกเพราะว่า มันกว้างมันกว้างเราตอบได้หมดทุกอย่าง มีอะไรอีกไหม
ไม่เป็นไรหรอก
เครื่องดนตรีที่มันต่างกันไหม
ค่ะ
เออ มีเครื่องดนตรีที่ต่างมีบทเพลงที่ต่างกันไปเนาะ แล้วมีอะไรอีกไหม สถานที่ เออ วิธีการบรรเลง
เครื่องประดับ
ของแต่ละวงก็ไม่เหมือนกันฮะชุด ถูกก็ไม่เหมือนใช่ชุดก็ไม่เหมือนกัน วงดุริยางค์เขาใส่ชุดอะไร
ใส่หัวไก่
ฮะ
อันนั้น
ใส่หัวไก่
อันนั้นมันยูโรจ้า
หัวไก่วงโยไหม ใช่ไหม
ต้องบอกว่าไก่เดินขบวน
โอเคก็ประมาณนี้ เราจำไม่ได้แล้วไหม